ทำไมลูกนี่มันตีมา ครับ มาร์กหน้าเครื่อง 4D94E นะครับ เพลาข้อเหวี่ยงนะครับเป็นตัว A นะครับ มาร์คเพลาข้อเหวี่ยงเป็นตัว A มาร์คปั๊มตัวนี้เป็นตัว B นะครับ B B B bird ครับ B bird ให้ดูตรงนั้นครับ ส่วนข้อเหวี่ยงนี่เป็นตัว E นะครับเนี่ยตัวเนี้ยที่ผมชี้อยู่นี้ครับ นี่ครับ นี่ส่วนเพลากระเดื่องราวลิ้นตัวนี้นะครับ เพลาราวลิ้น เป็นตัว C ครับเป็นตัว C นะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับเขียน
ช่องเฟืองพอดีครับ
นี่ใช่ไหม
ครับ
นี่นะตัว C
ครับ
ไหนตัว A นี่ตัว A อันนี้ เราก็มาใส่ตามนี้เลย ตัวนี้นะ ครับส่วนเฟืองตัวนี้จะมีตัว B A และตัว C ครับ A แต่ตัวนี้ต้อง B นะครับ B ให้ตรงไปจุดกับปั๊มโซล่านะครับ ส่วนตรงตัว A ให้ตรงกับแกนข้อเหวี่ยงนะครับ ท่านผู้ชม ส่วนตัว C ให้ตรงกับ แกนแคมนะครับแกน ราวลิ้นนะครับ มันใกล้อ่ะ คือข้อเสียของพี่คือพี่มองใกล้แล้วพี่ไม่เห็นเลย
อืม สายตายาวมา
นี่ใช่ไหม
เออ ได้ครับ
นี่อะไรนี่ B
บีนั่นแหละ
ตรงนี้เนาะ
ระหว่างร่องเราเนี่ยถูกต้อง ครับ
เดี๋ยวนี้อะไรเนี่ย ครับ ถ้าเกิดมาร์กไม่ตรงเราก็ขยับนะครับขยับ เนี่ยขยับแกนข้อเหวี่ยงให้ตรงครับให้ A ตรง A นะครับท่านผู้ชม
ดี
A ป่ะ
ดีได้แล้ว
แล้วก็ หลังจากนั้น เราก็ไอ้ตัวนี้ครับตัวนี้ไม่ได้มีเฟืองอะไรนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปครับเดี๋ยวผมจะใส่น็อต เอานี่ หมุนหาเอานะครับ ก็จะลงล็อก เอ้ามันมีแหวนไหมตัวเนี้ย
ไม่มีนะครับ
อันนี้เอาตัวสว่านนี้เอาบล็อกตัวนี้บล็อกไฟฟ้าไขออกเอาตัวนี้ไขเข้าก็พอนะครับไม่ต้องแม่ตัวอื่น ตัวนี้เข้า อ้าวโอเค แล้วที่หลังจากนี้ก็ประกอบ ทำเป็น